เหตุการณ์ความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานับจากนี้ ไพ่ที่ขึ้น Judgment นะคะ Nine of Pentacles The Hermit King of Swords Queen of Wands เหตุการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นในตรงนี้นะคะ ในสถานการณ์คุณอาจจะมีการริเริ่มหรือมีการก่อเกิด หรืออาจจะเพิ่งพบเพิ่งเจอ หรือเพิ่งได้รู้จักได้สัมผัสกัน แต่คุณนั้นรู้สึกดีต่อกัน ความสัมพันธ์นี้เพิ่งเป็นความสัมพันธ์ที่ริเริ่มหรือก่อเกิดมาได้สักพักสักระยะแล้ว แต่ความรู้สึกไม่ได้เปลี่ยนแปลงไม่ได้ถูกพัฒนา ทุกอย่างยังยังคงดีอยู่ แต่เพียงแค่ว่า นิ่งไป มี มีอาการนิ่ง มีความนิ่งเกิดขึ้น ก็คือทุกอย่างเพิ่งเริ่มก่อเกิด หรือเพิ่งเริ่มรู้สึก แต่ทั้งหมดทั้งมวลในตรงนี้ ความรู้สึกนี้เป็นความรู้สึกที่ดี แต่ว่าสถานการณ์นิ่ง แต่ไม่ว่าจะอย่างไรแล้วจะมีการคิดวิเคราะห์ แล้วก็นึกไตร่ตรองกำลังจะพิจารณาในการที่จะตัดสินใจอยู่ในตรงนี้ เพื่อให้ก่อเกิดความมั่นคง แล้วก็ความมั่นใจเกิดขึ้น แต่ว่าก็ยังมีความลังเลกับการที่จะต้องสูญเสีย หรือเสียสละความสุข ส่วนตัว หรือสิ่งที่เกิดขึ้นในตรงนี้ในความสัมพันธ์นะคะ ความสัมพันธ์ในครั้งนี้อาจจะมีผู้คนมากมายหลากหลาย มีรักสามเศร้ากันเกิดขึ้น มีบุคคลเข้ามาแทรกในความสัมพันธ์ ไม่ว่าจะอย่างไรแล้วนะคะ ก่อเกิดจากการกระทำเนาะ เราจะ เขาจะต้องสูญเสียการกระทำ หรือไม่ก็เป็นเราก็ได้นะ ส สลับกันได้นะคะในตรงนี้เนาะ ก็คือใครที่มีคู่อยู่แล้ว หรือเป็นคนของกันและกันอยู่แล้วในตรงนี้ แต่ว่าเลือกที่จะมาคบกันในตรงเนี้ยนะคะ เราต้อง อ่า เลิกจากคนเก่าก่อนในตรงนี้นะคะ หรือจะต้องเหมือนกับ เสียสละเพื่อมาเลือกเขาคนเดียวในตรงนี้นะคะ เราจะต้องทำแบบนั้น เราจะต้องพยายามทำ เราจะต้องควบคุมสถานการณ์นี้ให้ได้ เราจะต้องไม่มี third party เราจะต้องไม่มีรักสามเศร้า เราจะต้องไม่มีเราสามคนนะคะ ความสัมพันธ์นี้จึงจะดีนะคะ แล้วเราก็มองเห็นว่าตัวเขา ตัว ตัวเขาหรือว่า หรือไม่ว่าจะเป็นตัวคุณก็ได้นะ กำลังควบคุมสถานการณ์ กำลังจะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นออกมาดีอยู่นะคะ อืม เขากำลังเริ่มทำอยู่นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างกำลังมีการเหมือนกับเริ่มก่อเกิด เริ่มเพิ่งที่จะ อ่า เหมือนกับ เริ่มรู้ เริ่มคิดได้ แล้วก็อยากที่จะทำในสิ่งที่ถูกที่ควรในตรงนี้ แต่ว่าก็ไม่แน่ใจว่าไอ้สิ่งที่เขานั้นกำลังจะทำ หรือสิ่งที่เขานั้นรู้สึกสัมผัสได้ที่อยากจะให้ก่อเกิดในตรงนี้จะเป็นอย่างไรเนาะ แต่ไม่ว่าจะอย่างไรแล้วเราบอกได้เลยว่าสถานการณ์โอเคลงตัว แต่ว่าเขาวิตกกังวลไปเองนะคะ สถานการณ์ดีอยู่ ก็สามารถที่จะปรับ balance และสมดุลทำได้อย่างสำเร็จนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วในตรงนี้ ความสัมพันธ์นี้นะคะ เป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะ เป็นไปในทิศทางที่ดี เขาจะพยายามที่เหมือนกับว่า ถ้าหากมีหลายๆคนในตรงนี้ เขาก็จะ เขาก็จะพยายามที่จะมีเราเพียงแค่คนเดียว มีเรา เขาจะเลือกเรานะคะ เขาจะเลือกเราเพียงแค่คนเดียว เขาจะไม่ให้คนอื่นเข้ามามีส่วนร่วม หรือเข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์ ต่อไปเป็นคำแนะนำนะคะ จากหน้าไพ่เนาะ ไพ่อยากจะแนะนำว่าให้คุณนั้นจงมั่นคง มั่นใจ เด็ดเดี่ยว แน่วแน่นะคะ แล้วก็จงมีความรู้สึกที่ ที่ดี แล้วก็ใหม่ในตรงนี้เกิดขึ้น เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างในตรงนี้ดูเหมือนกับว่าตัวคุณหรือตัวเขาหรือพลังงานมีความเครียดอยู่ในตรงนี้นะคะ ให้ให้ปรับเปลี่ยนพลังงาน อย่าคิดเยอะ อย่าคิดมาก แล้วก็อย่าวิตกกังวล แล้วก็อย่าไปเครียดกับสถานการณ์ในตรงนี้นะคะ เพราะว่ามีความเซนซิทีฟอยู่ในตรงนี้ มีความไม่แน่ใจอยู่ในตรงนี้ จงตัดสินใจใหม่ จงก่อเกิดใหม่ ทำตนเองให้มีความสุขและพึงพอใจและไปต่อนั่นเองนะคะ โอเคเนาะ ก็คือคำแนะนำประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่ อ่า Romance Angel กันนะคะว่า อ่า Romance Angel กำลังจะมาบอกอะไรนะ โอ้ กระเด็นออกมาเลยนะ Healing Family Issue นะคะ แล้วก็ Past Life Relationship คุณเป็นคู่อดีตชาติกัน ถ้าทำผิดอะไรกันในตรงนี้ต้องให้อภัยกัน ซึ่งต้องมีการให้อภัยซึ่งกันและกันนะคะในตรงนี้เนาะ แล้วก็ Divine Feminine มีความน้อยใจกันแน่นอนแหละ มีความ Sensitive กันอยู่ตรงนี้แหละนะคะ มีการโฟกัสกันและกันในตรงนี้ก็คือ อ่า อย่าขอขยาย Feminine Divine Feminine ก่อนนะคะ Soul Cap ขยายได้ Soul Cap ก็คือในตรงนี้นะคะ คุณจะต้องมีการให้อภัย คุณเป็นคู่กันมา คู่กันแล้วไม่แคล้วกันนะคะ แล้วก็เป็นลักษณะที่ เอ่อ เหมือนกับไม่ว่าจะทำอะไร ลงมือทำอะไร อะไรที่เคยผิดพลาดพลาดพลั้งไปในตรงนี้ จงให้อภัย แล้วก็ทำเหมือนกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นในตรงนี้นะคะ แล้วก็ Divine Feminine ขยายได้ Soul Cap ในตรงนี้ก็คือการกระทำที่ทำให้ก่อเกิดความ Sensitive หรือความคิดเยอะคิดมาก ทำให้ก่อเกิดสถานการณ์ที่ Toxic เกิดขึ้นในตรงนี้นะคะ จงโฟกัสสิ่งดีๆ และอย่าไปโฟกัสกับสิ่งที่ เป็น energy ลบๆ ก็คือโฟกัสกับสิ่งดีๆ แล้วก็มุ่งหน้าสู่ความสุขความสมหวังในตรงนี้เนาะ คลิปคลิปนี้ก็ขอจบคำทำนายไว้เพียงเท่านี้ ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์ กด กด Subscribe กดติดตาม แล้วก็เป็นกำลังใจให้กันและกันอย่างนี้ตลอดไปนะคะ ความสุขของคุณคือความสำเร็จของเรา สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ